ครับมื้อนี้ วันที่สิบสี่ มกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับถือเป็นฤกษ์งามยามดีเวลา เก้านาฬิกากับยี่สิบเก้านาทีนะครับ ก็เลยถือเป็นฤกษ์มงคล สิมาไหว้ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นผู้เพิ่นปกปักรักษา ไร่นานะครับที่เพิ่น ซอยดูแลผลผลิตทางการเกษตรของเฮานะครับ ก็เลยถือโอกาสดีมื้อนี้สิได้มา มาไหว้เพิ่นนะครับเป็นประเพณีความเชื่อทางศาสนา ของทาง มันศาสนานะครับเป็นศาสนาพราหมณ์นะครับทางศาสนาพราหมณ์ซึ่ง ตาม ฮีตคองประเพณีของบ้านเฮาเนาะก็สิมีการไหว้ ไหว้ดอนปู่ตาไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะครับซึ่งของไหว้มื้อนี้ก็จะเป็นหัวหมูนะครับ ก็จะไม่ไกลหรอกละจะมีหัวหมูแล้วก็ จะมีเอ่อเพื่อนว่า เป็น ข้าวหมากนะครับจะมียาสูบ มีที่เพิ่นเคี่ยวหมากฝาด แล้วก็ ข้าวหมากข้ามผู้นะครับนี่ข้าวหมากข้ามผู้เป็นซีเป็นเป็นซีกองนะครับแล้วก็ เรา น้ำส้มน้ำหวานผลไม้นะครับตามที่เฮามีใน ในสวนของเฮานะครับเนาะ ดังนั้นมื้อนี้ก็เลยถือเป็นโอกาสนะครับในมาในการมา ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้เพิ่นปกปักรักษาดูแลผลผลิตให้ได้ผลผลิตดีนะครับ อ่ะบัดนี้ก็จะ เข้าสู่ การ ถวายนะครับไหว้เจ้าที่